สวัสดีค่ะ พบกับร้านโหน่งดีเซลนะคะ เสนาอยุธยานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะสำหรับรถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ ที่ช่างโหน่งประกอบเครื่องไปเมื่อเช้านี้นะคะ ตอนนี้ยกเครื่องขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ยกเครื่องขึ้นเรียบร้อยแล้วกำลังจะติดเครื่องยนต์นะคะ เพราะลูกค้าเนี่ยต้องการใช้รถในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ เราก็จะทำการเร่งให้นะคะเดี๋ยวติดเครื่องคันนี้เสร็จนะคะ แล้วก็ไปดูคิวต่อไปเลยนะคะ ที่ช่างโหน่งกำลัง เริ่มประกอบต้องบอกแบบนี้ว่า ได้ค่อนตัวแล้ว ทางตรงด้านตรงนี้นะคะสำหรับห้องประกอบเครื่องนะคะ วันนี้รัว2ตัวเลยนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะเป็นของ Isuzu D-Max นะคะทะเบียนอยุธยานะคะสีบอลนะ เดี๋ยวหาอะไรไม่เจอเดี๋ยว6
8
4
6 6อะไรวะ
6 4 8 6ป่ะ
6846อะไรสักอย่างนึงนะ
ยังสลับกันอยู่เนี่ยนะฝากตรงนี้นะคะก็ส่งมาฟิตเครื่องยนต์โอเวอร์ฮอนเครื่องยนต์ขยับไซส์เครื่องยนต์นะคะ แล้วปลายหัวฉีดเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะปลายหัวฉีดที่เราจะแจ้งลูกค้าในการเปลี่ยนครั้งนี้
คันนี้โจทย์เขาให้มาว่ามันติดเครื่องเดินไม่เต็มสูบตอนเช้าหรือว่าตอนร้อนๆเดินปุ๊บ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  แต่ทีเนี้ย เราก็เช็คไอ้น้ำมันเครื่องอ่ะมันไม่ออกเยอะแต่รถอะเรารู้ว่าการมันหลวม เคสเนี้ยมันหลวมมันกินน้ำมันเครื่อง แล้วก็ติดยากตอนร้อนตอนอะไรเงี้ยนะ แต่เราชักเลยว่าน้ำมันเครื่องมาก็เอ้ยไม่มีไอแต่พอรื้อเครื่องมาปุ๊บเนี่ยกระบอกสูบมันเนี่ย โดนกัดเข้าไปเยอะมาก แหวนมันกัดเข้าไปหนักเลยนะครับสรุปว่าเครื่องหลวมก็ฟิตเครื่องนี้แต่เราคว้านขยับไซส์เป็นไซส์50ให้แล้วตัวนี้ใส่ลูกใส่อะไรเรียบร้อยเลยปิดฝาสูบนะครับแต่สิ่งที่เราเจอเนี่ยสิ่งที่เราเจอนี่คือเรื่องเหล็กวัดน้ำมันเครื่องรถคันนี้เหมือนว่าถ้าไม่ไปฟิตเครื่องมาจากที่อื่นน่ะก็น่าจะ เป็นรถมือสองซึ่งเต็นท์เนี่ย วิธีการไม่ให้ไอออกเนี่ยเวลาจะซื้อรถเนี่ย จะเชื่อม ไอเหล็กวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยเพื่อให้มันทิ่มลงไปใน น้ำมันเครื่องเพื่อไม่ให้มีไอออกนี่คือการกลลวงกลเขาเรียกหลอก เหล็กวัดน้ำมันเครื่องจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่เราเตรียมให้ดูแล้ว ของเขาจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหม เขาจะสั้นอยู่แค่นี้ เพื่อให้ไอระบายเขาออกได้อะไรได้เสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่วัดน้ำมันเครื่องแต่อันเนี้ยเขาเชื่อมเหล็กทิ่มลงไปนะเพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวเราจะตากล้องมานั่งยองๆตรงนี้ เพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวเราจะเสียบให้ดู นี่คือ standard ของเขา นะพอเสียบปุ๊บเนี่ย ก้นอ่างเนี่ย เหล็กวัดน้ำมันเครื่องเขาก็จะโผล่มาแค่นี้เพื่อจะทิ่มวัดว่าน้ำมันเครื่องขาดไม่ขาดใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอันนี้ ที่เขาเชื่อมมาเนี่ย เขาจะทิ่มลงไปลึกเลย เสร็จปุ๊บนี่ทะลุมานี่ ทีนี้น้ำมันเครื่องมันฝังอยู่ในน้ำมันเครื่องเสร็จปุ๊บมันก็จะทำให้รถไม่มีไอแต่จริงๆแล้วรถเครื่องหลวม ซกเลย
สำหรับคันนี้ก็เป็นวิทยาการนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลองเช็คดูเนี่ยเดี๋ยว
น้อยคันที่จะเจอนะ น้อยคันที่จะเจอพวกนี้
น้อยคันที่จะเจอ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวก โดนลอกมาโดนเป็นลักษณะโดนลอกโดนอะไรปะมา
ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวไปเปิดฝากระโปรงมาได้เลยลองเช็คด้วยเลยใครซื้อรถมือสองมา
ดูไม่ได้ ไม่ได้ก็ต้องถอด
อ๋อมันต้องแกะออกทุกอันเนาะ
มันต้องถอดน็อตขึ้นมา
มันไม่ได้ว่าชักเหล็กบนน้ำมันเครื่องแล้วมันใจนี่เลยเนาะ
ต้องถอดขึ้นมาเราถึงจะเห็น
อ๋อต้องถอดทั้งอันเลยนะ
ถอดน็อตเบอร์ที่2 ตัวหนึ่ง ถอดขึ้นมา ก็ต้องดูว่ารถมันจะมีอาการฟ้องเราอยู่แล้วเราไม่ได้จะมั่วไม่ได้อยู่แล้วถ้าเคสเครื่องหลวมนะไอระบายออกเรียกว่าน้ำมันเครื่องออกติดยากไม่มีแรงวิ่งควันดำขโมงเฉงนั่นคือเคสที่มันหลวมแต่ถ้ามันเป็นเคสที่รถใหม่ป้ายแดงวิ่งไม่เกิน 50,000 60,000 โลแล้วไอระบายออกคือหมายความว่าเป็นเรื่องปกติของเครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆประมาณนี้
ก็ให้เพื่อนๆลองเช็คดูนะคะ
เมื่อวานโทรมาหาประมาณ5เจ้า
อ๋อ
รีโววิ่งหมื่นโลไอออกเป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจAll New 1.9 All New D-Max อะไรพวก 4J3 นะครับ All New Titan อะไรเงี้ยคือถ้าได้ในเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์แสนแสนเนี่ยเป็นเรื่องไอออกเรื่องปกตินะครับไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องซีเรียสว่าเอ้ยหลวมหรือเปล่าไม่ใช่ รถที่จะหลวมดูง่ายก็คือหมายความว่ารถเราจะต้องกินน้ำมันเครื่องหนักนะครับวิ่งไป100โลแล้วหายครึ่งลิตรลิตร2ลิตรเลยนั่นคือกินน้ำมันเครื่องแล้วก็ไม่มีแรงสตาร์ทไม่ติดอันนั้นคือรถเครื่องหลวมแต่ถ้ามันติดโจ๊ะจะวิ่ง180 200วิ่งชิวๆสบายหวดหลังถนนได้ปกติ
โอเคนะคะก็ฝากกดไลค์นะคะฝากกดแชร์นะคะนี่คุณภาพดีการันตีแน่นอนนะคะตอนแรกลูกค้าเป็นห่วงนะคะเกี่ยวกับเรื่องฝาสูบแตกนะฝาสูบไม่แตกแต่ก็เกือบแตกแหละเพราะว่ามันหลวมจัด
สภาพบางคันก็สภาพหน้าแตกแต่ไม่แตก
อันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่อันนี้ขอปิดยอดก่อนสงกรานต์เป็นเครื่องตัวนี้แล้วกัน
พรุ่งนี้เดี๋ยวยกติดเครื่องให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะยกติดเครื่องให้ลูกค้า
เผื่อลูกค้า
อยากเอาไปใช้งานช่วงเทศกาลสงกรานต์นะก็ขอขอบคุณลูกค้าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เอารถมาทำกับร้านเรานะคะก็สวัสดีวันสงกรานต์เดินทางกลับบ้านกันปลอดภัยทุกคนใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถพังรถมีปัญหาสไลด์เรามีบริการนะคะไม่หยุดนะ
นึกถึงเลยพี่มดสไลด์ออน
ใช่ถึงเลย
เพราะว่าบางทีเราอาจจะปิดเครื่อง
ก็นึกถึงพี่มดสไลด์ออนได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะโหน่งดีเซลแรงดีไม่มีทรยศสวัสดีค่ะ